เฮ้ยผมรู้แล้วครับ นี่ไง เขาว่ายกไอ้นี่ขึ้นอ่ะ
เอา
เอาไปฆ่ากันทำไม
หายไปจากโลกใบนี้ซะไอ้สัส
ทำไมแฉลงกลายเป็นสีเนี่ย
เออลงมาครับ เฮ้ยทำไมตัวเรากลายเป็นสีขาวอ่ะ
เออใช่
เขาก็เหมือนกันเลย
แป๊บนึงครับ
หรืออยู่โลกของวิญญาณ
ผมก็เป็นครับสีขาวอะ แป๊บนึงนะกำลังหาทางไปอยู่ อ๋อเห็นแล้ว โอ้ชื่อโผล่มาแล้ว เอาติด โอ้ยติดอะไรอะ
เออไปแล้วอุ้ย จะยกมาป้อม
มาเดี๋ยวผมไปเองผมไปเอง
ไม่อยู่ดีๆตัวสีขาวล่ะ สมมติเอฟเฟกต์มันทำให้กลายสีขาว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเสือกไป button activate เอง
เฮ้ย
คุณจะทำลายข้าวของ
ขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้อะกดนั่งแล้วก็กระโดดอะ ขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้อะ
ของผมยังไปไม่ถึงเลย
กดนั่งแล้วกระโดดโผล่ขึ้นมาเฉยเลยอะ คุ้มเขาขอลองทำใหม่ดิ เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้เข้าได้อะ
โย
มันเข้าไม่ได้แล้วอะมันเมื่อกี้
ถอยครับถอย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 มาแล้วครับ
เออถ่ายยังอ่ะ
ถอย เอ๊ะหรือว่าต้องใช้อันนี้ครับ นี่ครับ โอ้ยไม่ใช่ดิ
เมื่อกี้ยังกระโดดเข้าได้อยู่เลย
เออคุณเพื่อนครับถอยนะครับจะลองวิ่งดูครับ ไอ้ภูมิถอยไปเนี่ย เออ มีแววมีแวว
มันเมื่อกี้ผมเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้
บังบังอื้ออย่าบังสิครับคุณเพิร์ด
เมื่อกี้เข้าไปได้ไงก็ไม่รู้สิ
ปึ๊บ สงสัยเราต้องกด V แล้วมั้งครับ อืม เอา
เฮ้ยใครก็ได้ให้กูเหยียบหัวหน่อย
เอา
เออนั่นแหละ ดีมากพวก
นั่นแหละ เอาลองซะ เฮ้ยเข้าไปดิเข้าไปดิ
เอ้เฟิร์ส เฮ้ยเฟิร์สแกเข้า ไอ้สัตว์มีคนตายด้วย เข้ามา เหยียบหัวไอ้คีนแล้วขึ้นมาเร็ว
<laughs>
ไอ้คีนกดนั่งดิให้เฟิร์สเหยียบหัว มากันหน่อย
เดี๋ยวขอคอนโซลวีหนึ่งนะครับผม
แล้วคีนแกกดยืน
แป๊บนึงยังกระโดดเข้าไม่ได้เลย
ไอ้แค่ แล้ว
<laughs> ขี่หัว ขี่หัว
เออนั่นแหละมึง กดนั่งได้กดนั่งเข้ามา
<laughs>
เข้ามาแล้ว
เฮ้ยก็ไม่ได้
อะไรเพิร์ดลองนั่งดิอ่ะเพิร์ดลองนั่งดิ
ไอ้ชิ้นอย่าขยับเด้
อ่ะ เออต้องหันหันหน้าไปทางนู้นนู่น
<laughs> ต่อตัว
เฮ้ย
เหี้ยอะไรข่าววะเนี่ย
เร็วได้
แทนการต่อตัวคนสุดท้ายกดวี สุดท้ายกดวีเอา
เฮ้ยกด V ขึ้นไปเถอะจบ
มาตัดก่อนอ่ะกลับมาแล้วครับผม ครับคุณภูมิครับลองทุบดีว่าทางนั้นมันไปได้ไหมลองทุบดี
คุณเพิร์ดนำครับ
นะคงต้องเป็นผมแล้วล่ะ
ไม่ได้ครับ ไอ้ชิ้นจะเบียดกันดิ
ใครโดนใครโดน <laughs> นะไม่ใช่ผม
เย่น่ากลัวจังเลย อุ้ยเอ้ยมันขยับได้ด้วยอ่ะ
มาครับลงมาครับนี่ครับของจริงเลย
อุ้ย
รอคุณภูมิ
มันไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่หรอกนะครับแต่มันก็น่ากลัวนิดนึง
ครับภูมิครับภูมิครับ
เอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะมีของกระโดดกระเด้งกระดอนด้วย โอ้ยกับดัก
ระวังนะมึง
เหมือนเราต้องรีบวิ่งเข้าไปประตูนะครับผม
ครับเพิร์ดนำไปก่อนเลยครับ
กดชิปแล้ววิ่งไป
โอ้ไปแล้ว
ไม่
โอ้ยเชี่ยโหแท้สัตว์แม่งโหแท้ไอ้เหี้ย
เออถ้าตายมันน่ากลัวมากเลยครับผม ขอตัดคลิปก่อนครับมาแล้วกลับมาแล้วครับผม ผมว่าจะกระโดดมาได้หลายรอบเลย นี่คือห้องแก๊สมั้ง เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะ เฮ้ย
เออนั่นแหละ ก็
อุ้ยไอ้เหี้ยกูขอโทษกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจกูไม่นึกว่ามึงจะตายได้
ตัวเองไปกระจายข่าวก่อนเอง
เฮ้ยห้องแก๊สแก๊สรั่วเราไปรีบไปกันเถอะ
แล้วบอกไม่มีอะไรหรอก
แล้วคุณภูมิอ่ะ
ไปแล้ว
ก็รอหมอ
อุ้ยอุ้ย
ไม่ต้องไปบอกอะไร
เฮ้ย
รีบไปบอกว่าเนี่ยจะต้องผ่า ข่าวนั่น
รู้สึกมันจะมีอะไรเกิดในห้องนี้แน่ๆเลย
เฮ้ยอะไรมันเป็นตัวอักษร
อย่างเขาเนี่ยเวลาเป็นอะไรวนถามนั่นเลยเขาถาม
เปิดไม่ได้เลยอ่ะ
มีอะไรหรอ
ต้องเลื่อนประตูป่ะครับ
เฮ้ย ทำไมตันนะ ใครโดนครับใครโดนครับ เฮ้ย
มันยืนอยู่ในห้องนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยมันปิดผนังอ่ะไอ้สัส
เออใช่มันปิดเราไปไหนไม่ได้แล้วอะ หายไปแล้วเฮ้ยไงประตูเปิดแล้ว
ไปเลย เร็วคนอยู่หลังก็ระวังนะ
ครับใครลงไป
ลงมาเลย
ใครลงไปก่อน ลงมาได้ไหม
ลงไปเลย
เฮ้ยล่วงแล้ว
นะครับหน่วย
เฮ้ยนี่ไงมีรูอยู่ตรงเนี้ย นี่ไง ภูมิครับคุณนำมั่ง เอาให้ภูมิเฮ้ยมีซอมบี้อยู่เห็น ฆ่าซอมบี้ด้วย เฮ้ยมีซอมบี้อีกตัวหนึ่งอะ
อะไรวะ
เฮ้ยระวังตีกันระวังตีกันด้วย
โอ้โทษทีโทษที
ซอมบี้ให้
ไอ้เหี้ยคีนตีกูทำไมกูไม่เห็นเกี่ยวเลย
โทษโทษครับโทษโทษครับโทษโทษ
มึงนำกูเลยกูไม่นำเลยไอ้สัสนำทีไรแม่งโดนตีทุกทีเลย เฮ้ยตรงนั้นมีท่ออยู่มีท่ออยู่
เฮ้ย แล้วไปไงอะ
ข้างบนไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลงมาได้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  ลงมาแล้วไง แล้วก็ลงได้
ไหนลงไม่เห็นเห็นลงได้เลย
ลงได้ลงได้ เนี่ยมันมีรูอยู่ตรงเนี้ยมีรูอยู่อะ
อ๋อเห็นแล้ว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 
โอ้ย
กดนั่งลงมาไอ้เพิร์ดไปแล้วต่อกูไม่นำแล้วไอ้สัตว์พวกมึงนำสองคนเลย นำทีไรแม่งโดนอีกครั้งเดียวกูตายแน่เลย
เฮ้ย
เพิร์ดขึ้นไป
มันค้างอยู่ข้างบนเฮ้ยนี่ไงกด spacebar แล้วมันจะลอยอยู่ข้างบนนะแล้วแกก็กด spacebar อีกทีหนึ่ง
ภูมิ เขาติดภูมิอะ ลอยมาแล้ว
อ่ะ ไปดิ
เหมือนห้องนี้น้ำจะท่วมนะครับ
นี่ครับทางนี้ครับ
คุบลับคุบนี่เหรอคุบลับใต้ดิน มันเราต้องลงไปอีกเหรอ มันใช่เราลงไปครับ เฮ้ย เฮ้ยมีน้ำเน่าด้วยระวังระวัง
อ๋อตายเหรอครับ
เลือดลดครับ
งั้นผมไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ
<laughs> ครับ
กดชิปวิ่งมาเลย โอ้โห
ว้าว ห้องนี้ก็น้ำเน่านะครับเหมือนเป็นลานจอดรถ
เป็นตะกายน้ำ ตรงนี้ผมว่าเดินตรงนี้เหมาะ
น้ำเน่า
ไปแล้วไปแล้วนู่นนู่นไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหครับครับสไลด์หนอนเก่ง เฮ้ยไปทางไหนอะ
อย่างนี้ครับทางนี้ทางนี้ครับ
โอ้โห
ท่อเห็นไหม
อ่า เออบุ๋ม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  นี่ใช่ไหม
กดชิปดิ
วิ่งอย่างนี้เลยใช่ไหม
เออวิ่งเลย
โหไม่น่าเชื่อมันจะกระจุยได้ไกลขนาดนี้
ไปทางไหนอะไปถึงนู่นเลย
เฮ้ยมีซอมบี้อยู่มีซอมบี้อยู่
ไอ้เหี้ยกระโดดไปใส่หัวใครอะอุ้ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยใจเย็นก็ได้ซอมบี้ตัวแค่นั้น
เฮ้ยนี่ไงล่ะน้องเฮ้ยนี่ไงนี่ภูมิมานี่มานี่มันมีรถบรรทุกอยู่ รถบรรทุกอยู่
ไปไม่ได้
เป็นกรรมละ งานหนักตรงนี้
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นนะ
เอานี่ไงภูมิต้องไปทางนั้นอะ
เราไปทางไหนต่อ
no ตัดคลิปแป๊บครับผมมากันต่อเลยครับไปทางไหนต่อครับ เฮ้ยนี่ไงมีทางอยู่อะเดี๋ยวเขาขอตีก่อน
เอารถหลบอะครับ
จะต้องใช้ ลูกเล่นแล้วล่ะ เราไม่ใช้ลูกเล่นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไงดันได้ดันได้ดันได้อ้าวไม่ใช่นี่มาไอ้ภูมิลองปล่อยดิ
เอารถหลบอะครับ
เฮ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไงครับผม
ไปเลย
ผมทุบเองครับเดี๋ยวคนอื่นทุบเดี๋ยวมันโดนกัน
มันมีลอดช่องอยู่อะไป
เอาเลย
ครับได้แล้วครับ โอ้ยเป็นครับติด
นะ
ได้แล้ว
ว่าแค่
ไง
มึงหมดทุกที่อะไรเนี่ยกูก็ต้องไป
เฮ้ยทางออกทางออกครับ เราจะไปทางออกด้วยกัน
เฮ้ย
สี่ครับแม็กซิ
เอา
เย้ทางออกทางสว่างอ้วล่วง
<laughs> The end
จบนะครับ
เออ่
เย เย่เฮ้ยนี่ไงทางออกอะลองไปเปิดประตูดิทำไมเดินไปไหนไม่ได้
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เปิ้ล
โอ้เย่
โอ้ย
เชียร์อะไรก็ให้กูยิงด้วยเด้ เฮ้ย
ครับอันนี้ชาว Family Gamer แล้วขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ้วไอ้สัส